มาดูคอมพิวเตอร์สุดคุ้มจาก BossPC อีกเช่นเคยนะครับ เซตนี้เครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว ของใหม่มือหนึ่งประกัน 3 ปี จบไปในงบ 28,880 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่เอาจอไม่เป็นไรนะครับ ราคาเฉพาะเครื่องอย่างเดียว จบไปที่ 15,590 บาทครับสำหรับเครื่องนี้ เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami CAX7 ครับนำทีมโดย CPU Intel Core i3 10105F4 Core 8 Thread Turbo 4.4 ครับ RAM Viper Gaming 16 GB DDR4 Bus 3200 M.2 NVMe ครับ 256 GB มาพร้อมกับการ์ดจอครับ GT 1030 2 GB GDDR5 ครับ จากInno 3D นั่นเอง แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเป็น H510M จาก BioStar นะครับ แล้วก็ตัว Power Supply ตัวนี้เป็น 580 วัตต์จากทาง Tsunami นั่นเองนะครับผมฝาข้างตัวนี้เป็นอะคริลิกใสปิดให้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นอะคริลิกแบบนี้เลยนะครับ กาวก็ไปลอกเอาเองแล้วกันนะ แล้วก็พัดลมด้านหน้ามีให้ 2 ตัวนะครับ จบเจ้าทุกอย่างใหม่หมดประกัน 3 ปี เฉพาะเครื่องอย่างเดียว 15,590 แต่ลูกค้าได้ทำการสั่งพร้อมจอ AOC ไปครับ AOC 24 นิ้ว 75 Hz 1920 x 1080 เป็นจอ Full HD นะครับ ก็จบไป 28,880 บาท เป็นราคาเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีนะครับ ก็เล่นเกมออนไลน์ทั่วไปได้ FiveM เล่นได้ ถูไถได้ PUBG เล่นได้ครับ ดังนั้นแล้วเครื่องนี้เอาง่ายๆว่ามีรีวิวอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ ทักมาเพื่อขอดูรีวิวได้เลย ฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันจากร้าน BOSS PC ครับ